สบายดี
สบายด
โดยสบายดีทางผู้สาวโสด
ี
อ่า
มาเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง
ทางน้อง
มาเปิดใจใหม่
มาเปิดใจ
โดย
โดยสาเหตุหยังน้องหล้า เลิกรากันบ่หรือว่าแนวใด
คือแบบว่า อั่น ผู้ที่ว่าคุยโอ้ลมกันก็แบบ เขามักเว้าเรื่องแฟนเก่านี่นะ ก็ ก็เลยบ่มักหั้นนะ
โอ้ คือคนที่น้องผิดใจในมื้อนั้นเนาะ
เบิ่งคำเว้าคำจานะคือแบบ
เพิ่น
คือคนเจ้าชู้นะว่าซั้นซะ
อืม
อ่าโถเปิดภาพมากับพบพ้อกับผู้สาวน้อย
บ่น้อยแล้วส่ำนี้เนาะ
บ่น้อย
<laughs> โ
เออพอสิมีผู้
แล้ว
ด
บ่าวแล้วเดะ บ่น้อยเดะนี่
เนาะ อ่ะสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
สบายด
โดยสบายดีทางผู้สาวโสด
ี
อ่าทางน้องเพิ่นนี่ได้ออกมาให้ทางเราถ่ายทำก็คือว่าเทื่อหนึ่งอะเนาะ
ตั้งแต่สิบสี่กุมภาบ่
โดย
แม่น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 
เนาะ สิบสี่กุมภาได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายมื้อหนึ่งมื้อสองมาก็ปิดคลิปปิดใจเพิ่นว่า
แม่น
มามื้อนี้เป็นจั่งใดน้องหล้า
มาเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง
มาเปิดใจใหม่
มาเปิดใจ
โดย
โดยสาเหตุหยังน้องหล้า เลิกรากันบ่หรือว่าแนวใด
คือแบบว่า อั่น ผู้ที่ว่าคุยโอ้ลมกันก็แบบ เขามักเว้าเรื่องแฟนเก่านี่นะ ก็ ก็เลยบ่มักหั้นนะ
โอ้ คือคนที่น้องผิดใจในมื้อนั้นเนาะ
เบิ่งคำเว้าคำจานะคือแบบ
เพิ่น
คือคนเจ้าชู้นะว่าซั้นซะ
อื
เออ
ม คิดว่าเพิ่นเป็นคนเจ้าชู้แม่นบ่
โดย
แต่หลักหลักก็คือเพิ่นมักเว้าเรื่องผู้สาวเก่าให้ฟัง แต่น้องผู้เป็นแบบเป็นคนใหม่นี่ เอ่อ รับฟังบ่ได้เนาะ บ่มักจั่งซี้แม่นบ่
โดย อือ
แม่นแม่นทุกคน
อ๋อน้อง น้องเป็นคนถอยออกมาบ่
สิถอยออกมา
โอ
ถ้าคิดฮอดเขาหลายก็สิถอยออกมาให้
้
อืมเนาะ
<laughs> อันนี้เว้า เว้าใส่อ้ายเพิ่นติ เว้าใส่อ้ายเพิ่น เออ ถ้าอ้ายเพิ่นคิดฮอดเขาหลายแม่นบ่ น้องก็สิถอยมาเองจั่งซี้บ่
โดย
อืม โดยโดยโดย อ่ะ ก็เลยมื้อนี้ก็ให้เปิดโอกาสตัวเองใหม่เนาะ
โดย
อ่า เปิดใจใหม่ว่าซั้นซะ ก็มีหลายคนอยู่ดอก อ่า ที่จะอยากได้น้องนี่ไปดูแล อยากได้น้องไปครอบครองหั้นนะ อืม ตัวเองว่าช่วงนั้นก็น้องก็ปิดโอกาสให้หนุ่มหนุ่มหลายคนหลายเติบ
แม่น
อืม แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะสำหรับหนุ่มโสดที่ผ่านมาแหละที่อยากจีบน้อง อั่น คำนางบ่
แม่น
โดย
อ่า ตอนนั้นตั้งชื่อผิดยังนางคำ <laughs>
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนลูกศรชื่อบ่
อืม น้องคำนางเนาะ มาเปิดใจใหม่ในมื้อนี้เนาะ อืม อ่ะ บุคลิกสิถามคืน ถ้ามาเปิดใจใหม่รอบนี้นะ ต้องเป็นคนทางใดอีกบ่นี่ จำกัดอีกบ่นี่นะ
ทางใดก็ได้ ได้เบิด
คือเก่าแม่นบ่
โดย
อืม อายุเพิ่นเด้
อ่า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้เนาะ
โดย
รวมเป็นอยู่ร้อยปลาย
อืม
<laughs> หยอกน้องละแล้วหยอก
น้องน้องคุยอาสิก่อนสิมาเว้าเรื่องอ่าปัจจุบันเนาะสิแบบน้องคุยกับเพิ่นน่ะโดนปานใดเกาะคนเก่าหั้นนะ
ประมาณได้สามทิศบ่
สองสามทิศประมาณนี้แม่นบ่
โดย
ก็มีความรู้สึกว่าเออเพิ่นนี่มักเว้าเรื่องผู้สาวเก่าให้ฟังอยู่เรื่อยแม่นบ่
อืม
โดย
อืมเล่าเรื่องประสบการณ์เพิ่นแหละเนาะน้องเลยบ่มักแม่นบ่
บ่มัก
อืมๆๆ <coughs> ก็เลยคือว่าหั้นแหละเนาะถ้าเกิดว่าหนุ่มคนใดอ่าอยากถามความรู้จักกับน้องคำนางเพิ่นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแหละสำหรับมื้อนี้เนาะ
อืม
แต่เจออีกภาคนี้สิปิดใจไวอีกบ่นี่
บ่แล้ว
บ่แล้วแม่นบ่สิเบิ่งไปอีกแม่นบ่นี่นะ
เบิ่งไป
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เราเคยปิดใจไว้เนาะและความรักมันก็บ่เป็นมันบ่ไปตามที่เราคิดแม่นบ่เออที่น้องบ่มักในตัวตนที่ว่าผู้ชายคนนั้นก็คืออ่าเพิ่นเว้าแต่แฟนเก่าเพิ่นให้ฟังผู้เราเป็นแฟนใหม่ก็เลยอึดอัด
อื้อ อึดอัดใจ
เออคันว่ามักหรือว่าหึงยังเว้ากับเขาซั้นน่ะสิเลิกเขามาเฮ็ดหยังแบบซี้บ่ทำนองนี้บ่ใจน้องจั่งใดก็บ่อยากรับฟังแม่นบ่เนาะ
นั่นแหละ
น้อยใจแหล้วเนาะ
อืม
น้อยใจ
<laughs>
ผู้เป็นแฟนใหม่นี่ก็น้อยใจเป็น
อา
เออ
ธรรมดานะทุกคนเนาะ
เนาะ
เพิ่นเคยมาหาบ่
บ่ บ่เคย
บ่เคย
โดย
น้องเคยไปหาเพิ่นบ่
บ่ บ่เคย
บ่เคยคือกันเนาะต่างคนต่างบ่เคยไปหากันก็มีแต่ว่าเนาะลบล้างความหลัง
โดย
เนาะเข้าสู่ปัจจุบันเรื่องราวใหม่บัดนี้
อืมแม่น
อืม
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ต้นเก่าก็ตัดถิ้ม
อื้อ ตัดถิ้มไปแล้ว
<laughs> ตัดตัดต้นเก่าถิ้มปลูกต้นใหม่หั้นแหละ
โดย
ปลูกไวอยู่บ่ไวอยู่เนาะซุมื้อนี้น้องหลานเนาะตัดปุ๊บปลูกปั๊บแล้วเนาะ
อืม
โดย
อือๆๆ
อืม
<coughs> บ่ได้ไปทางใดบ่ซั้นมื้อนี้
อ่า มาหลิ้นนำหมู่
มาเล่นนำหมู่
อืม
โอ้หลายๆคนเนาะอยากเห็นเรือนชานน้องคำนางอยู่ไสน้อจั่งซี้สักมื้อพาไปได้บ่สักมื้อ
ได้
ได้เนาะ
ได้
อ่าแล้วสมมุติว่ามี เอฟ ซี หรือว่าหนุ่มโสดเนาะอยากมาเบิ่งความเป็นอยู่แล้วก็อยากรู้ว่าตัวจริงของน้องนี่เอ่อเป็นแนวใดเรือนชานอยู่เป็นแนวใดนี่ทางทีมงานอ้ายสามารถพาเพิ่นมาได้บ่
ได้ ได้
พามาได้เนาะทางน้องอนุญาตพ่อแม่ก็อนุญาตเนาะ
โดย โดย
อืมโดยๆอันนี้คือว่าเผื่อว่าเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามอ่าอยากมาเบิ่งตัวจริงว่าสิงามคือในกล้องบ่เนาะ
โดย
อ่าหั้นแหละทุกคนเลยหนุ่มสูงวัยเนาะพ่อร้างพ่อหม้ายก็ยังมีสิทธิ์เนาะจีบน้องได้คือเก่า
ได้คือเก่า
ถึงน้องนี่อาจจะบ่เคยมีประสบการณ์แบบว่าอิหยังเคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะเป็น
อืมเคยสร้างครอบครัว
อ่ายังบ่เคยหั้นแหละก็เพิ่น
บ่ติด บ่ติดนี่นะ
บ่ติดเนาะ
บ่ติด ถึงว่าสิเคยมีลูกมีเมียมาแล้วนะ
อืมๆ โดยๆๆนั่นแหละเพราะว่าส่วนหลายก็จะมีแต่หนุ่มโสดที่แบบอ่าผ่านประสบการณ์มาเนาะส่วนหลายเนาะ
อืม
อ่า บ่มีปัญหาสำหรับน้องตัวนี้เนาะ
บ่มีปัญหาเลย
โดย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 
เข้ามาโอ้ลมได้เบิด
อืมๆๆ
ผ่านนี่ก็ถือว่าเพิ่นผ่านประสบการณ์มานี่ก็ถือว่าโอเคได้ เพราะว่าเพิ่นผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะเพิ่นเคยผ่านอุปสรรคอิหยังหลายอย่างหั้นนะกว่าเพิ่นจะได้มาสอนเราน้องล่ะ เออเอารุ่นคราวอ่าเอารุ่นราวคราวเดียวกันนี่โอ๊ยตื่นมาแล้วหายกันตีกันได้นี่ <laughs> เออ
สร้าง สร้างประสบการณ์ไปนำกันตัวนี้นะ
แม่นสร้างทั้งหัวยองหัวแยงไปนำกันน่ะนะ เนาะ
โดยโดยโดย
อืม มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่น้องล่ะ
บ่ บ่ได้ไปทางใดมาหลิ้นนำหมู่ซื่อ
อืม
ว่าสิชวนกันตำบักหุ่ง
โอ
อ๋อ
้
หมายว่าจะเปรี้ยวปากแต่บ่หุงเวลา
เว้าไปตามอยากเมืองเนาะบ่สิลัดเนาะ
อืมชวนกันตำบักหุ่งกับหมู่
โดย
ปกติก็มาซุมแซวกันอยู่นี่บ่กับหมู่นะ
อืม
โดย
อืมบ่ได้นัดผู้บ่าวติ
อืม
บ่
อืม
<laughs> ยันว่ามีผู้บ่าวมานั่งกินพี่ว่าติว่ากินตำบักหุ่งว่ากินหุ่งจนเมาแฮงไงเนาะ บักหุ่งมีพิษว่าซั่นแท้แล้วกินหัวเสือ <laughs> หยอกหยอกหยอกน้อง
คือหลักๆคือน้องเอาง่ายๆคือเป็นโสดแล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่า เป็นโสดเปิดใจใหม่ทุกคนเนาะก็ฝาก เอฟ ซี หลายๆคนนั่นแหละเนาะ อ่า ลองเข้ามาโอ้ลมหาพิจารณาน้องเบิ่ง ลองคุยกันเบิ่งเนาะ คือน้องนี่ก็เพิ่นก็เคยเปิดใจก็ปิดใจไว้ก็ญ้อนว่าเอออยากแสดงความซื่อสัตย์และจริงใจให้เพิ่นเนาะ
อืม
อ่า แต่ว่ามันก็คือว่าแหละเนาะเราก็บ่รู้ดอกว่าคนที่เข้ามาหาเรานี่จะดีหรือบ่ดีอาจจะเป็นคนแบบนิสัยแบบใดเนาะหรือว่าเคยผ่านหยังแหน่มาเนาะเราก็บ่รู้เนาะ
แม่นแม่น
โดย
อ่า เพราะว่าเรานี่ก็ ใช้ปัจจุบันหั้นแหละ อ่า เป็นข้อพิสูจน์ คือน้องนี่คบแล้วก็เออเบิ่งแล้วมันก็ ไปกันบ่ได้เนาะ
อืม
ต้องถอยออกมาคือว่าหั้นแหละทุกคนเนาะ <coughs> เรื่องบุคลิกหน้าตาอิหยังน้องก็บ่ได้จำกัดไว้ล่ะว่าแบบนี้ สิหล่ออิหยังหรือบ่หล่ออิหยังก็แล้วแต่แม่นบ่
แล้วแต่ ได้ ได้เบิดเลย
หลักๆน้องมักคนแบบใดเอ้าหลักๆเลย
ยัง
แบบ อ่อนโยนนะว่าซั้นซะ อ่อนโยน
มักคนอ่อนโยน
โดย
อื
เบิ่งเอาใจใส่นี่นะ
ม โดยโดยอ่อนโยนเอาใจใส่ อ่า คนนิสัยดี
โดย
เนาะรวมๆแล้วก็ได้
อีกอย่างก็ คันได้เลิกกับแฟนแล้วก็อย่าเว้าเดี๋ยวเก่าหลายแฟนเก่าเนาะบ่เล่าบ่
โดย
อืม
<laughs> ต้องแบบว่าเอาง่ายๆทุกคนเรามันก็บ่อยากเว้าบ่อยากได้ยินอยู่แล้วกับการที่เราเลิกรากันแล้วเว้าคนเก่ามาให้ฟังนี่ก็เนาะ อืม
แทนที่สิเว้าเรื่องปัจจุบันเนาะเรื่องของเราว่าซั้นซะเนาะ เออ วางแผนเออเรานั่นนี่สิเฮ็ดหยังน้อแบบอนาคตข้างหน้านี่จะดีกว่าแม่นบ่
อืม
โอ้ดีกว่าเว้าเรื่องแฟนเก่าให้ฟัง น้องก็บ่มีเรื่องแฟนเก่าเล่าให้เพิ่นฟังคือกันบ่ซะ
บ่
บ่เคยมีแฟนบ่
มีอยู่แต่ว่าแบบบ่ค่อยเล่าสู่เลาฟังหั้นนะ
อืมนั่นแหละก็คือมีอยู่
จักสิเว้าเฮ็ดหยังเนาะ
อือ
คือเรานี่มีอยู่แฟนเก่าเนาะเคยมีอยู่แต่เราก็บ่ได้เอามามาขุดมาเล่าให้ฟังเนาะ
โดย
อืมโดย
บ่ได้เอามาเล่า ย้านแบบแฟน แฟนน่ะอึดอัดใจ
แม่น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 
ก็คือน้องนี่แหละอึดอัดใจแหละ
โดยโดย
ถ้าเลาเว้านะ
คือว่าคิดใส่ตัวเราเนาะ
โดย
ใส่ตัวเราเองเราก็ยังบ่มักซี้ซะเนาะ อืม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  <coughs> โดย อะ แต่ว่าข้อมูล ข้อมูลทางติดต่อของน้องได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วบ่หรือว่ายังอันเก่าอยู่
อันเก่า
อันเก่าบ่สิเป็นเฟซเป็น LINE เป็น อ่า WhatsApp เนาะ
ได้เบิด
ยังอันเก่า โดยโดยก็คือว่าเราก็สิได้ทำการแจ้งให้หั้นแหละเนาะ
โดย
โดยโดยเพราะว่ามีคนสนใจน้องนี่หลาย บอกตรงว่าหลายอีหลี อ่า พอน้องจั่งใด
ปิดใจ
ปิดใจเท่านั้นแหละ
สิบสี่กุมภาเออ
<laughs> ปิดใจเท่านั้นแหละน้องหล้าเอ้ย เออ ก็หลายคนหลายคนบุลลีน้องอยู่ว่าเอ้าเป็นหยังคือปิดใจไวแท้คือบ่เบิ่งกันไปโดนโดนก่อน อ่า คือแบบคือมั่นใจไวแท้กับผู้ชายคนนั้นจั่งซี้นะ
อืม
อ่า มีหลายคนเว้าเข้ามาจั่งซี้
น้องบ่ได้สนใจดอกนะ
อ่า
บ่ได้สนใจคือแบบว่าตัดถิ้มไปโลดหั้นนะ
โดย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 นั่นแหละก็คือว่าแล้วก็หลายคน
เขา เขาสิเว้าหยังก็อย่า
อืออือแม่นอยู่ หยังก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับตัวน้องเองเนาะ
โดย
อืม
อ่า นั่นแหละเพราะน้องเป็นคนตัดสินใจเอง สิไวหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับน้องเองหั้นแหละ
โดย
อืมแม่น
อืม เพราะว่าเรื่องนี้ให้ไผตัดสินใจแทนน้องบ่ได้ อืม โดยโดยโดย อ่ะ ก็คือว่าแหละแต่ว่าก็บ่ได้คุยแล้วว่ากับคนเก่านะ
ก็คุยอยู่เป็นบางเทื่อ
เป็นบางเทื่อโดนโดนแชตติ๊งต๊องสองสองสองข้อความจั่งซี้บ่
โดนโดน โดย
อืม เพิ่นรู้อยู่บ่ว่าน้องสิมาเปิดใจมื้อนี้
บ่นะ บ่ได้บอก
บ่ได้ <laughs> บ่ได้บอกเพิ่นเนาะ อ่ะก็คือว่าแหละเนาะอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของตัวน้องเองคือแบบนี้แหละ
โดย
อืม จะเป็นแนวใดก็ขึ้นอยู่กับน้องเอง
อืม
คือทางเราว่าหั้นแหละเนาะ อือๆๆโดยโดยอาจสิเป็นหนุ่มทางใดทางใกล้ทางไกลก็เข้ามาโอ้ลมแล้วก็จีบได้ทุกคนเนาะน้องเพิ่นก็เปิดสถานะตัวเองแล้วก็เป็นโสด อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ โสดพร้อมสร้างบ่หรือว่าแนวใด
โสดแบบพร้อมสร้างไปนำกันเลยหั้นนะ
พร้อมสร้างไปนำกันเลย
โดย
โอ้ สไตล์แบบว่าผู้ชายที่เข้ามานี่มีความอ่อนโยนเนาะ อ่า รัก รักแพงและเอ็นดูเรานี่จะรวยหรือจนสำคัญบ่ สำหรับตัวน้อง
ได้ ได้เบิด
ได้เบิด
โดย
อืม บ่ติอีกว่าสิรวยหรือจนก็ได้
บ่ติบ่ติ
ขอแต่อ่อนโยน
โดย
อ่า นิสัยดี
โดย
โอ้ โดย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  อ่ะอ่ะอ่ะก็ถือว่าหลายหลายคนก็คือสิแบบอยากเจอผู้หญิง อ่า แบบนี้แหละ แต่เว้าได้ต้องเฮ็ดให้ได้เดะ
โดย
<laughs> เว้าได้แล้วเอาบ่ได้ อืม มันสิเป็นการจั่งใดซะเมย <laughs> บ่
เป็น
ปากบ่ตรงกับใจบ่
แม่น
เนาะ
เว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้แบบนี้หั้นนะ
อืม
อืม
นั่นแหละทุกคนเนาะ แต่ว่าครอบครัวเรือนชานของน้องเป็นจั่งใดน้องล่ะสถานะซุมื้อนี้นะ
ฐานะก็โอเค
พออยู่พอกินแม่นบ่ บ่ได้ขากเขินหยังบ่
บ่
สำหรับตัวน้องเองขากเขินหยังซุมื้อนี้
ขาดความรักว่าซั้นซะ
ขาดแต่ความรัก <laughs>
อืมถูกต้องแล้วคันว่ามีความรักคือสิบ่ออกมาเปิดใจ
โดยขาดแต่สิ่งเดียวนี่เนาะ
เออ
สิ่งเดียวนั้น
อื
อืม
ม
ขาดความรัก
ขาดความรัก
ความรักก็มีหลายแบบน้องล่ะพ่อแม่ให้ความรักอยู่แล้วแต่ว่าซะขาดความรักจากผู้ชายแบบนี้ <laughs> หรือว่า
อยาก
อ่าได้คู่ได้ครองหรือว่าได้ผัวบ่แบบนี้หั้นนะ
อยากมีแฟน
แม่นบ่เออมีแฟแม่นแม่นแม่น
อยากมีคู่ชีวิตเนาะ ประมาณนี้หั้นแหละ
เออความรักทุกคนเราก็ต้องมีความรักเบิด
คันสิเว้าว่า เออ น้องอยากมีคู่ น้องอยากมีผัว มัน มันสิบ่ตรงโพดเนาะ มันสิออกแรงโพด
อืมเออ
ก็คือว่าเราก็ต้องเริ่มจาก
ความรักก่อนบ่
ง่ายง่ายคือก่อนสิมาเป็นผัวเนาะ
อืม
การคุย
แม่
คุยแล้วถูกอกถูกคอกันคบหากันเนาะ
เออ
อ่า คือฐานะเป็นชู้เป็นแฟนจั่งสิมาเป็นสามีภรรยากันหั้นแหละ
อืม
คือว่าหั้นแหละ
ป้ามีหลายขั้นตอนขนาดน้องล่ะ
อ่า แน่นอนเดะเนาะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
เนาะ
<laughs>
ป้าเด้อ
บ่มีดอกเจอแล้วเอามาเป็นลูกเป็นเมียแล้วเนาะ
แม่น
บ่มี
แม่นแม่น
อ่า นั่นแหละทุกคนเลย
อย่างต่ำลมกันนี่สี่ห้าเดือนเนาะเออจั่งรู้ว่าโอ้ยคนนี้เราเขาจริงจังกับเราเขาเออซื่อสัตย์กับเราแบบนี้หั้นน่ะเนาะ
แม่นอยู่ แล้วน้องสิ ถ้าว่าได้มีผู้ชายเข้ามาลมจั่งซี้นะ แล้วอยากได้น้องไปเป็นลูกเป็นเมียนี่ น้องสิคุยกับเพิ่นโดนปานใดเอ้า
ประมาณสามถึงสี่เดือน
สามสี่เดือนคือ
อืม
โดย
พอจะตัดสินใจได้แม่นบ่ อืม
เรียนรู้กันไปนะ
เรียนรู้กันไป
โดย
ถ้าว่าเกิดว่าตกลงกันได้แล้วปึ๊บนี่สิมาเป็นผัวเป็นเมียนี่ สิเอาเพิ่นมาอยู่นำบ่หรือว่าไปอยู่นำเพิ่นก็ได้
อ่า เอาเพิ่นมาอยู่นำ
เอาเพิ่นมาอยู่นำ
แม่บอก โดย
อืม อยากได้เพิ่นมาอยู่นำมา อ่า มาสร้างมาสาอยู่บ้านเราเนาะ
โดย
หรือว่าเลี้ยงดูแลพ่อกับแม่เราอยู่พี้เนาะ
โดย
อืมโดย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 
อื ม
<coughs> ก็สิประมาณนี้ในการระยะ ระยะเวลาในการเปิดใจแบบคุยกันนี่ก็ถือว่าบ่โดนเนาะ ในระยะสามสี่เดือน
อืม
บางทีก็อาจจะบ่ฮอด ตาม ตามเวลาเราได้โอ้ลมกันเนาะ ตัวนี้ก็ได้
แม่นมีหยังสิถาม
โดยอ่ะ ก็คือสิบ่มีหยังแหละเนาะ คือการในการเปิดใจน้องคำนางในมื้อนี้ทุกคนเลย
แม่นแม่น
ก็มีแต่ว่าจั่งใดแบบหลักหลักแบบเพิ่นอยากรู้เนาะรายละเอียด เออ เป็นการส่วนตัวจั่งซี้หั้นนะ อ่า มา มาคุยเนาะ หรือว่าแชตหรือว่าโทรมาหาน้องได้เนาะ
โดย มาแชตมาโอ้ลมกันได้
โดย มีหยังก็ถามเบิ่ง บางทีสิถามตัวนี้เบิด ย้านน้องแบบบ่กล้าตอบหรือว่าอายที่จะตอบประมาณนี้เนาะ อยากคุยเป็นการส่วนตัวจั่งซี้นะ
โดยประมาณนั้น โดย
เนาะน้องหล้าเนาะ
อืม
โดยโดย อ่ะ ก็บ่มีหยังหลาย ทางบ่าวสาวกับสาวเหมยก็สิได้ปิดคลิปแล้วก็กลับก่อนแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
อ่าก็ติดตามต่อไปอีกว่าน้องคำนี่ เอ่อ น้องคำนางเนาะ
<laughs> ยังหนักเข้าไปอีก
ขอโทษหลายๆสิน้องคำนางนี่ อ่า จะพบพ้อคู่ชีวิตทางใด เป็นหนุ่มลาวบ่หรือว่าหนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ใกล้หรือไกลก็มาลุ้นกันทุกคนเนาะ
เลย เลย
จั่งใดก็พ้อให้ตรงตามสเปกน้องต้องการหั้นแหละเนาะ
เลย
โดยโดย อ่ะ สบายดีน้องหล้า
สบายด
โดยสีบายดี